โสโสและข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณในพบหนึ่งชาติใดก็ตาม,าท,ตามที่ได้ต้องเวียนว่ายจ,จุติอยู่ในการปวัตว์ก็ตามหรือในการใช้เวรใช้กรรมก็ตามขออย่าให้ได้นำพาสัตว์ออถึงซึ่งความตกต่ำ เพราะควนก,กับอบายภูมิทั้งหลายจะคิดทำสิ่งหนึ่งประการใดถ้าเป็นไปเพื่อความสว่างสวัยนำพาสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ทั้งหลายาาก็ยขอให้ไม่ติดไม่ขัดไม่คล้องไม่คา,า,ไ,คาไปตลอดการ,การถ้าจะคิดจะพูดจะทำ สิ่งหนึ่งประการใดก็ตามอันเป็นเหตุนำพาสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ตกตาให้ตกล่วงลงสู่ไบยภูมิขอให้ความดำริทั้งหลายความคิดและการกระทำทั้งหลายจงอย่าได้มีความสำเร็จแต่ประการใด ตั้งแต่บัตนี้เป็นต้นไปได้เทิน